ฟาร์มอ้นบ่าวเดชนครพนม กราบสวัสดีท่านผู้ชมครับผม วันนี้เรามาดูนะครับผมเยี่ยมเยียนฟาร์มอ้นกันนะครับ ใครสนใจนะครับผมรุ่นใหญ่นะครับ 4-5 โลนะครับผมฟาร์มอ้นบ่าวเดชนครพนมก็มีนะครับผม อ้นวัยรุ่นก็มีนะครับ2 โลกว่าๆก็มีนะครับ แล้วแต่ไซส์นะครับผมขายตามไซส์นะ ตามความสวยนะครับผมใครสนใจนะครับผมอยากมาดูอยากมาเยี่ยมชมศึกษานะครับผมวิธีเลี้ยงนะครับผม แอดไลน์หรือว่าติดต่อมาได้นะครับที่เบอร์ 0825614365 นะครับ ฟาร์มอ้นบ่าวเดชนครพนมนะครับผมตั้งอยู่ที่บ้านโพนทันกลางนะครับผม ตำบลหนองฮีนะครับอำเภอปาปากจังหวัดนครพนมนะครับ ขี้อ้อนนะครับขี้อ้อนน่ารักน่ารักนะครับผมเชื่อง ขี้อ้อนมากเลยนะครับ ขี้เล่นนะครับผมอ้นนะ บางตัวก็ดุบางตัวก็ขี้เล่นนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ สัญชาตญาณสัตว์ป่านะครับถ้าเอามาเลี้ยงกับคนอยู่นานๆก็เชื่องนะครับผม เป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักได้นะครับเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักได้นะครับผมเห็นไหม ขี้อ้อนนะครับชอบเล่นกับคนนะครับ เนี่ยเห็นไหม มาลองดูนะครับผมท่านผู้ชม มา ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา นี่ครับชอบเล่นนะครับผม สนใจติดต่อมาได้นะครับบ่าวเดชนครพนมเลี้ยงมา5 ปี 6 ปีแล้วนะครับจะเข้าปีที่6แล้วนะครับผม ซื้อขายอ้นนี่นานแล้วนะครับผม <coughs> โทรมาติดต่อได้นะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับว่าอ้นรุ่นไหนราคาไหนนะครับผมขนาดไหนราคาไหนนะครับ มีทุกรุ่นนะครับมีเกือบทุกรุ่นนะครับผม อ้นบ่าวเดชนครพนมนะครับ 0825614365 นะครับ มาสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยเร็ว นี่ครับ ตัวนี้ก็ผสมนะครับเข้าผสมแล้วนะครับผม รอดูนะครับว่าจะติดไหมนะครับผม นี่ครับ ตัวนี้ก็ผสมแล้วนะครับผมผสมแล้ว รอดูอีกเดือนครึ่งนะครับผมว่าจะติดไหมถ้าติดก็ท้องโตนะครับผมดูสังเกตดูที่หัวนมนะครับถ้าหัวนมสีแดงๆนะครับผม หัวนมนะครับผมโตขึ้นนะครับผมนี่ครับ หัวนมใหญ่ขึ้นนะครับผม แสดงว่าท้องนะครับผม ตัวนี้ น่าจะเป็นตัวผู้นะครับมีไข่นะครับสังเกตไข่นะครับผมท่านผู้ชมนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับผม ยกดูที่หางนะครับผม ตัวนี้ผสมแล้วนะครับ นมยังไม่ขึ้นนะครับผม แสดงว่าท้องอ่อนอยู่นะครับ หรือว่ายังไม่ท้องนะครับผม รอดูอีกสักพักนะครับผม ท่านผู้ชม ตัวนี้ฟักฟื้นนะครับผม คลอดลูกใหม่น้ำหนักลดนะครับผม แต่ก่อน3 โลครึ่งนะครับผม ตอนนี้เหลืออยู่2 โล 8นะครับผม ตัวนี้คลอดลูกใหม่น้ำหนักลดนะครับผม เพราะลูกหลายตัวนะครับ ได้ลูก6ตัวนะครับผม ตัวนี้ แม่สีเงินนะครับผม แม่ขนเงินนะครับผม นะครับ ดื้ออยู่นะครับ ดื้ออยู่ยังหวงตัวอยู่นะครับ เพราะว่าเคยได้ลูกเนี่ยมันจะดุนะครับผม หวงลูกติดนิสัยมานะครับผม ต้องหัดจับบ่อยๆนะครับผม จับบ่อยๆนะครับผม ลูบหลังอย่างนี้นะครับผม ก็ไม่ดื้อนะครับผม เดี๋ยวก็เชื่องเองนะครับ ใครต้องการศึกษานะครับ วิธีการเลี้ยงก็ดูได้ที่คลิปได้นะครับผม ดูย้อนหลังได้นะครับ กดที่พิมพ์คำว่าฟาร์มอ้นบ่าวเดชนครพนมก็จะขึ้นมานะครับ หรือว่าพิมพ์คำว่าบ่าวเดชนครพนมนะครับผม ก็จะขึ้นคลิปเยอะแยะนะครับผม คลิปการเลี้ยงอ้นนะครับผม การปลูกอ้อยดำไต้หวันนะครับ อ้อยสุพรรณบุรี 50 อ้อยสิงคโปร์น้ำผึ้งก็มีนะครับผม อ้อยหยวนเจียงนะครับ ก็มีขายนะครับ ใครสนใจอยากได้อ้อยก็ติดต่อบ่าวเดชนครพนมได้นะครับ เพื่อนๆ น่ารักจริงๆนะครับผม อ้นนะครับผม นี่ครับ ช่วงนี้เป็นเวลาพักผ่อนนะครับผม กลางวันน้องจะนอนนะครับผม นี่ครับ นอนหลับนะครับผม ตัวนี้นอนไม่ได้รู้สึกตัวเลยนะครับผมนะครับ กลางวันนะครับผม น้องเล็กสุดนะครับผม น้องเล็กสุด ตัวสีขาวนะครับผม นะครับ สีอ่อนๆนะครับผม ท่านผู้ชม น้องเล็กสุด น้องเล็กสุดนะครับผม รุ่นนี้จะอยู่ที่คู่ละ 10,000 ถึง 15,000 บาทนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ตัวนี้สีสวยนะครับผม สีอ่อนๆนะครับผม นี่ครับ สีสวยๆเลยนะครับ น่ารักน่ารักนะครับท่านผู้ชมครับ ใครสนใจก็โทรมาได้นะครับ หรือว่ามาเยี่ยมชมได้นะครับ วิธีการเลี้ยงนะครับผม อาหารก็จะเป็นอ้อยเหมือนเดิมนะครับผม นี่ครับ ผมให้อ้อยดำนะครับผม เพราะว่ามันจะแทะได้ลึกนะครับผม เอาอ้อยขาวพวกนี้ก็ต้องสดๆใหม่ๆนะครับผม ปล่อยไว้นานไม่ได้นะครับผม เปลือกมันแห้งไวพวกนี้มันจะแข็งกระด้างนะครับผม แต่ถ้าเป็นอ้อยดำนะครับผม มันจะกินลึกนะครับผม กินเข้าไปถึงแกนในนะครับผม กินจนหมดนะครับผม ตอนเช้าเราผมจะมาเช็คอีกทีนะครับ จะเช็คให้ดูนะครับผมว่าหมดไหมนะครับผม ถ้าได้อ้อยดำดีนะครับ แต่มันแพงหน่อยนึงนะครับผม แต่มันแพงหน่อยหนึ่งนะครับผม อ้อยดำนะครับผม เราต้องปลูกกิน ปลูกให้มันทานเองนะครับผม ปลูกให้น้องอ้นเองนะครับผม จะได้ประหยัดนะครับผม ปลูกอ้อยไว้เลี้ยงอ้นนะครับผม เสริมด้วยไม้ไผ่นะครับผม ไม้ไผ่หวานนะครับ หรือว่าไม้ไผ่สังไพรนะครับผม บ้านผมเรียกสังไพรนะครับผม <coughs> หรือบางท่านจะเรียก จะป้อนด้วยไม้ไผ่อะไรก็ ผมก็ไม่ทราบนะครับผม แต่ทางบ้านผมไผ่หวานนะครับผม เน้นไผ่หวาน มันชอบนะครับ น้องชอบนะครับผม ท่านผู้ชม มานี่เร็ว มาทักทายท่านผู้ชมหน่อย มาทักทายท่านผู้ชมหน่อยเร็ว อ้นน่ารักน่ารักนะครับผม สัตว์ขี้เล่นนะครับ สัตว์ขี้เล่น ขี้อ้อน ออดอ้อน เห็นไหม เห็นไหม เสียง เนี่ย ฟังเสียงนะครับ ตัวใหญ่นะครับผม พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เริ่มต้นที่คู่ละ 25,000 บาทนะครับผม ถึง 40,000-50,000 บาทก็มีนะครับผม ราคาเป็นแสนก็มี แล้วแต่ความสวยนะครับ แล้วแต่ความสวยนะครับ เริ่มต้นที่ 25,000 บาทนะครับ พ่อแม่พันธุ์นะครับผม หรือว่ารองลงมาอ้นเตรียมเป็นพ่อแม่พันธุ์ก็คู่ละ 15,000 บาทนะครับผม ถึง 20,000 บาทนะครับ 15,000 บาทถึง 20,000 บาท เตรียมเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับผม อายุ 7-8 เดือนนะครับ รุ่นนี้อายุเป็นปีแล้วนะครับ พวกนี้ รุ่นนี้เป็นปีแล้วนะครับ ปีขึ้นหรือว่าได้ลูกมาแล้วหนึ่งช่อนะครับผม หนึ่งคอก น่ารักจังเลย น่ารักจังเลย อย่าลืมนะครับเพื่อนๆ ครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดติดตามนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจหรือจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ กดกระดิ่งด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ ก็ยิ่งขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆ วันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมหน่อย สวัสดีครับ ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากที่ชมคลิปนะครับ บ่าวเดชนครพนม สวัสดีครับ ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ